สวัสดีครับอ่าผมครูบอมนะครับจากร้าน Kru Bomb Boots and Gloves นะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมครูบอมจาก Kru Bomb Goalkeeping นะครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมครูบอมจาก Kru Bomb Goalkeeping ผมชอบคาเรียเนี่ยไม่ใช่ fingertip หนึ่งในแบรนด์เก่าแก่โดดเด่นในอาการดีไซน์นะครับช่วยตรงที่ว่าพอเราใส่ถุงมือทางด้าน สวัสดีครับกลับมาพบกับผมครูบอมจาก Kru Bomb Goalkeeping นะครับสำหรับวันนี้แล้วก็กลับมาทำการพรีวิวถุงมือผู้รักษาประตูกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยผู้ใหญ่ใจดีอย่างผลิตภัณฑ์อุปกรณ์กีฬาของ Triple H นะครับหรือ เอช สาม นะครับ Never Give Up เคยแพ้แต่ไม่ยอมแพ้นะครับ สำหรับคลิปในวันนี้นะครับเราจะมาดูถุงมือกันในแบรนด์จากฝั่งอังกฤษกันบ้างนะครับเป็นแบรนด์อินดี้นะครับที่ผมดูแลอยู่นะครับเป็นแบรนด์อินดี้ที่ค่อนข้างเก่าแก่แบรนด์หนึ่งนะครับแต่ว่า เพิ่งโด่งดังนะครับคือเพิ่งทำตลาดในเชิงรุกเนี่ยมาได้ประมาณผมว่า สองสาม ปีได้นะครับก็ จะเป็นแบรนด์ของ หรือ The One Gloves Company นะครับเราเรียกกันสั้นๆว่า The One นะครับก็คือแบรนด์ที่มีเลขหนึ่งนะครับ เป็นสัญลักษณ์ค่อนข้างเด่นชัดนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแบรนด์ถุงมือที่เป็นมีเลขหนึ่งเนี่ยที่เป็นแบรนด์ใหญ่ๆหน่อยนะครับก็จะมีอยู่สองเจ้านะครับเจ้าหนึ่งที่ใหญ่กว่านะครับก็จะเป็น Reynard นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่เรียกได้ว่า โด่งดังมากนะครับแบรนด์หนึ่งนะครับแล้วก็ The One นะครับก็จะรองลงมาเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างเป็นผมจะว่าเป็นอินดี้ที่ที่กำลัง ได้รับความนิยมนะครับค่อนข้างสูงนะครับซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับเป็น The One ในรุ่น Pulse นะครับเป็น Pulse สองตัวนะครับตัวนี้จะเป็น Pulse Pro อ่าเนาะ Pulse Pro Blackout นะครับกับตัวนี้เป็น Pulse Pulse Pro เอ่อ เอส แอล นะครับซึ่ง สองตัวนี้เนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากนะครับเป็นรุ่น Pulse ที่มีการ พัฒนานะครับมาจาก Pulse ตัวแรกที่เคยดังจะเป็น Pulse เอ็น จี ที Negative Cut นะครับแล้วก็เป็น Pulse ที่ รุ่นที่ ทำแบบเป็น Charity นะครับก็หรือว่าเป็นเขาเรียกว่าไง ยอดขายนะครับกำไรส่วนหนึ่งนะครับแบ่งไป บริจาคนะครับให้กับเด็กที่ขาดโอกาสนะครับทางทางด้านผมถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเรื่องของ พวกเป็นแบบความพิการหรืออะไรเงี้ยครับก็คือ เอาไปช่วยเหลือเด็กเหล่านั้นนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาอีกวัสดุเปลี่ยนไปนะครับ ลายหลังมือยังมีความ คงคงด้วยโมแบบเดิมก็คือแบบ ต้นแบบเดิมนะครับแต่ว่าเปลี่ยน body เปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับซึ่งสองตัวนี้เนี่ย จะเป็นยังไงแล้วมันต่างกันยังไงเดี๋ยวเรา ไปดูกัน มาเริ่มต้นกันที่การตัดเย็บนะครับ ซึ่งสองตัวนี้เนี่ยจะมีการตัดเย็บที่แตกต่างกันอยู่นะครับ ซึ่งเรามาเริ่มดูที่ตัวธรรมดาก่อนนะครับ ไม่ใช่ตัวธรรมดาตัวที่เป็นการตัดเย็บที่ค่อนข้างจะคุ้นเคยนะครับ ตัวนี้นะครับตัว Blackout นะครับจะเป็นการตัดเย็บแบบซ่อน เป็นการตัดเย็บแบบนิ้วกลมนะครับ roll finger ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ซึ่ง roll finger ของตัวนี้นะครับ ก็ ปกตินะครับ แล้วก็ตัวในส่วนของตะเข็บนะครับ สองนิ้วนี้นะครับ นิ้วชี้ นิ้วกลางกับนิ้วก้อยนะครับ <laughs> นิ้วกลางกับนิ้วนางนะครับ จะเป็นตะเข็บแบบเก็บเข้าด้านในนะครับ ซึ่งเป็นปกติของ ถุงมือ ตัดเย็บจากโรงงานทางฝั่งปากีสถานนะครับ ซึ่งถ้าเป็นตะเข็บออกนอกเนี่ยส่วนใหญ่จะไปเจอจากเป็นถุงมือจากโรงงานฝั่งยูเครนนะครับ ซึ่งก็แต่จริงๆแล้วก็ ไม่ไม่ไม่เชิงว่าจะต้องเป็นการตัดเย็บแบบนี้จะเป็นของการตัดเย็บของปากีสถานอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คืออ่าอันนี้เป็นการจากที่สังเกตไว้ <laughs> จากที่สังเกตมานะครับ ในส่วนของนิ้วหัวแม่มือนะครับ จะเป็น wrap over แล้วก็ under ด้วยนะครับ ก็คือพันจากทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ทั้งสองตัวจะเป็นเหมือนกันนะครับ พันจากด้านบนและด้านล่างนะครับทำให้อ่ามันมีความกระชับที่ค่อนข้างดีผมผมค่อนข้างชอบดูจากด้าน ภาพจากด้านหน้าที่เรามองดูนะครับ มันก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ มัน มันดูเข้านิ้วเข้ามือครับ มันมันจะไม่ดู บวมนะครับ ไม่ดูป่องนะครับ สวยงามครับ อ่าส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวสีขาวนะครับ ตัว เอส แอล เนี่ย จะเป็นการตัดเย็บที่ใช้ชื่อว่า เอส แอล Hybrid Cut นะครับ ซึ่ง ถ้าดูเผินๆเลยนะครับ ผมบอกว่ามันจะคล้ายการตัดเย็บแบบของตัวล่าสุดของ ของ Reusch นะครับ ที่ผมเคยพรีวิวไปแล้วนะครับ ก็มันจะบอกว่าเป็น อ่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ negative นะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ roll finger นะครับ ก็คือมันมีความเป็น roll finger ประมาณหนึ่ง แล้วก็มีความเป็น negative นะครับ ประมาณหนึ่ง สังเกตว่ามีความเป็น negative มากกว่านะครับ เพราะว่า body ทั้งตัวเนี่ยจริงๆแล้วเป็น negative ไปเลยนะครับ แล้วก็มีความเป็นตัดโค้งเหมือน roll finger นะครับ ตัวนี้ให้ความรู้สึกแบบ กระชับมากอ่ะ คือคือเป็นคนใครที่ชอบอารมณ์แบบกระชับมาก แล้ว แล้วไม่รู้สึกบางนะครับ มันจะมีความรู้สึกเป็นเป็นเป็นนิ้วกลมประมาณหนึ่ง แล้วก็เป็นซ่อนตะเข็บประมาณหนึ่งนะครับ น่าจะชอบตัวนี้นะครับ body ทั้งตัวนะครับ เป็นเป็นซ่อนตะเข็บหมดเลยนะครับ ถ้าเป็นของ roll finger เนี่ยนิ้วกลมเนี่ย body ทั้งตัวเนี่ยจะเป็น อ่า ไม่ได้เป็นซ่อนตะเข็บนะครับ ตะเข็บมันจะออกนอกทั้งหมดนะครับ แม้แต่นิ้วหัวแม่มือนะครับสองตัวนี้จะไม่เหมือนกัน สังเกตว่านิ้ว อ่าตัวฝั่งตัวขาวนะครับ ก็จะเป็นนิ้วซ่อนตะเข็บไปเลยนะครับ ตัวดำเนี่ยจะเป็นนิ้วแบบ ตะเข็บออกนอกนะครับ เพราะฉะนั้นความรู้สึกนะครับ จะต่างกันประมาณหนึ่ง ตัวนี้จะดูกระชับมากแน่นมาก ตัวนี้จะเป็นความกระชับแบบนิ้วกลมธรรมดานะครับ คือกระชับแบบ ไม่มากเท่าแล้วกัน <laughs> ใช้คำนี้ดีกว่านะครับต้องเพิ่มเติมในส่วนของตัว เอส แอล เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าโฟมมันมันมันถูกบิดค่อนข้างมากนะครับก็จะเหมือนพวกโฟม negative cut นะครับซึ่งมันจะมีความโอกาสในการแตกนะครับในการใส่ครั้งแรกๆเนี่ยได้อยู่แล้วนะครับยิ่งเป็นโฟมควอตเนี่ยมีความนุ่มมากกว่านะครับก็โอกาสที่โฟมจะแตกตั้งแต่ใส่ครั้งแรกๆเนี่ยมีอยู่แล้วไม่ไม่ต้องสืบ <laughs> ไม่ต้องกลัวนะครับแต่ว่าถามว่ามันแตกแล้วมันพังง่ายไหมมันมันไปง่ายไหมมันไม่ไม่ผมว่าไม่ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าผมก็เคยใช้ถุงมือที่เป็นการตัดเย็บแบบนี้อยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าแตกตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างมากคือเราจะ มีผลกระทบต่อความรู้สึกของเราหรือเปล่านะครับ หลังมือกันบ้างนะครับซึ่งสองตัวนี้เนี่ยหลังมือโดย โดยรายละเอียดทั่วๆไปแล้วนะครับจะค่อนข้างเหมือนกันทั้งหมดนะครับยกเว้นก็คือตะเข็บมันเป็นตะเข็บเย็บเข้ากับเย็บออกนะครับมันต่างกันแค่นั้นนะครับ เรื่องสีนะครับ black out ก็ตามสูตรนะครับ black out นะครับก็คือดำคือแบบ ดำดำล้วนอะดำล้วนไปเลยนะครับ แม้แต่โลโก้นะครับก็จะทำเป็นสีดำไปเลย แต่ชื่อยี่ห้ออ่าตัวชื่อรุ่นนะครับชื่อรุ่นรู้สึกจะตัดเทาเล็กๆนะครับตัดเทาเล็กน้อยถ้าจะมองเห็นคำว่า Pulse ตรงนี้นะครับ มันเป็นการตัดเทาเล็กน้อยนะครับแต่ว่าโดยรวมมองแบบเผินๆไปเลยผ่านๆเลยจะเป็นสีดำเกือบทั้งหมดยกเว้น เส้นที่เป็นเส้น เส้นคลื่นหัวใจนะครับกับคำว่า Pulse นะครับจะเป็นสีเทาครับเช่นเดียวกันกับตรงสายรัดข้อมือเหมือนกันนะครับ แต่ส่วนของสีขาวนะครับก็จะเป็นขาวล้วนเหมือน white out นะครับ white out นะครับ สีเทานะครับก็จะเป็นส่วนในส่วนของคำว่า pulse เหมือนกันเลยครับก็คือสิ่งที่ตัดจากสีเดิมก็จะเป็นแค่ สีเงินตรงคำว่า pulse แล้วก็เส้นคลื่นหัวใจนะครับ ทีนี้ความแตกต่างจากรุ่น pulse ตัวก่อนๆเนี่ยมันคืออะไรนะครับก็นอกจากตัวของในส่วนของการตัดเย็บแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องของ body นะครับที่ใช้นะครับเป็น neoprene ทั้งหมดนะครับ neoprene เนาะเท่าที่เราทราบกันก็คือมันเป็นวัสดุที่มีความคงทนค่อนข้างสูงทนอากาศร้อนอากาศหนาวได้มากนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้ดูเหมือนเป็นผ้าตะข่ายแต่ว่ามันมีความสามารถในการระบายอากาศได้ถือว่าค่อนข้างดีนะครับก็ถึงเป็นที่นิยมกันเพราะว่ามัน มันใส่แล้วทั้งไม่ร้อนและไม่หนาวนะครับก็ถือว่าอยู่ในผมว่าอยู่ในความแบบ มันใส่ได้ทั้งทั้งร้อนหนาวอ่ะมันมันไม่ได้รู้สึกว่าใส่แล้วร้อนเกินไปหรือใส่แล้ว เราเราคงไม่มีโอกาสที่จะได้ใส่แล้วรู้สึกหนาวมากจนเกินไปเนาะนะครับเดี๋ยวเว้นเราจะไปเล่นที่ต่างประเทศเออนี่ก็อีกเรื่องนึงนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของข้อมือบ้างนะครับมาดูในส่วนของข้อมือนะครับทั้งสองตัวจะเป็น วัสดุแบบเดียวกันนะครับก็ในส่วนของข้อมือเนาะ มันเป็น นีโอพรีนยาวจาก body มาเลยนะครับ มันยาวมาถึงตรงนี้เลยนะครับ ข้อมือมันเป็นเป็นเป็นนีโอพรีนทั้งหมดนะครับ ซึ่งข้อดีของมันคือมันนอกจากความความทนที่มันจะมากขึ้นแล้วนะครับ มันมันดูแพงนะครับนีโอพรีนของยี่ห้อนี้ของรุ่นนี้นะครับ เป็นนีโอพรีนที่ดูดีนะครับ ดูแล้วมีชาติตระกูลอยู่ มันมันไม่ใช่นีโอพรีนที่ดูแล้วแบบยุบยุบนะครับ ดูดูดี อันนี้ผมรู้สึกว่าชอบนะครับ ในส่วนของข้อมือนะครับ มีเทคโนโลยีเพิ่มเติมนะครับ มันจะใช้คำว่า speed sleeve นะครับ ซึ่งเราจากที่เราทราบกันดีว่า ข้อมือนีโอพรีนโดยปกติแล้วเนี่ยมันใส่ยาก มันไม่ยืดนะครับ เขาก็เลยทำจริงๆแล้วมันก็เหมือนกับของ U Sport นะครับ มันจะทำเป็นผ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่มันมีความสามารถในการยืดได้นะครับ อยู่ในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเราใส่นะครับ คนที่ข้อมือใหญ่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับ คือไม่มีปัญหาเลยนะครับ เพราะว่าข้อมือที่ในส่วนที่ผ้าเป็นที่ผ้ายืดได้เนี่ย มันค่อนข้างกว้างมากนะครับ คือโอเคเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยคนคนที่มีข้อมือกว้างสบายนะครับ แล้วก็มีพูลูปนะครับหนึ่งเส้นนะครับ ดึงตามสบายนะครับ ก็ค่อนข้างแข็งแรงดีผมผมชอบงานจากโรงงานนี้อยู่แล้วนะครับ โดยส่วนโดยโดยส่วนตัวนะครับสายรัดนะครับเป็นกึ่งผ้ายืดกึ่งลาเทคนะครับผ้ายืดสั้นๆนะครับ เดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมมากนะครับ สายรัดแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ยาวจนคือมันมันไม่มันไม่ทำไม่ใส่แล้วแน่นจนเกินไปและใส่แล้ว คือเราไม่ต้องดึงผ้าให้มันยืดมากจนโอกาสที่เราจะใส่อ่าคือโอกาสที่มันจะย้วยอ่ะจะพังในส่วนของผ้ายืดอ่ะทำค่อนข้างมากใช่ไหมครับ เราก็เลยทำแบบเป็นผ้ายืดครึ่งเดียวนะครับ ไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำส่วนเดียวนะครับ เพื่อที่ให้เราไม่ต้องดึงยืดมากนะครับ เพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้มีประโยชน์มากในขณะขณะนั้น ในการที่เราจะใช้ผ้ายืดแล้วดึงให้มันแน่นนะครับ ก็เป็นสองแบบนะครับ ต่อกันทำให้แบบมันมีทั้งความมั่นคงนะครับ แล้วก็มีความกระชับไปพร้อมๆกันนะครับ ผมว่าโอเคมากนะครับสองในสายรัดแบบนี้นะครับ ข้อมือแบบนี้ ต่อไปเป็นเรื่องของโฟมหน้ามือนะครับ ส่วนตัวของโฟมหน้ามือเนี่ยสองตัวนี้เนี่ยจะต่างกันนะครับ ใช้โฟมคนละประเภทกันนะครับ ในส่วนของตัวสีดำนะครับ Blackout นะครับ จะเป็นโฟม Contact นะครับสังเกตง่ายๆครับ จากพลาสติกที่แปะมานะครับ เป็น Contact สีดำนะครับ ก็ดำดุมาเลยนะครับอาอาจจะเห็นว่าถ้ามองจากกล้องเนี่ย อาจจะมองเห็นเห็นว่าแบบนิ้วมันไม่ค่อยพอดีนะครับผมขออนุญาตให้ข้อมูลแบบนี้ว่าผมนิ้วซ้นอยู่นะครับ ก็พยายามใส่แบบไม่ให้ตัวเองเจ็บเนี่ย นิ้วผมเนี่ยใส่เนี่ยเหลือตั้งขนาดนี้ครับ เพราะว่าผมไม่อยากดันนิ้วตัวเองเข้าไปเยอะนะครับ เพราะว่ามันนิ้วซ้น แต่โดยจริง ๆแล้วนะครับ ถ้าใส่ตามปกติไม่มีปัญหาครับ ก็คือนิ้วปกติมาก แล้วก็ดูปกติทุกอย่างไม่ได้มีรู้สึกแบบแปลกอะไรเลย แต่ว่าเนื่องจากว่าความ ไม่ปกติของผมเองนะครับเลยต้องใส่แบบนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ว่า ปกติดีตามปกตินะครับไม่มีอะไรครับตัวนี้จะเป็นโฟมควอตนะครับซึ่ง โฟมควอตนะครับก็เป็นโฟมที่มันมีความสามารถในการ เล่นนะครับในสภาพอากาศที่เปียกได้ดีกว่าโฟม contact นะครับคือเอาเน้นอย่างนี้เลยก็ได้พูดง่ายๆแบบเอาแบบเอาแบบ ฟังแล้วเข้าใจง่ายโฟมนี้เหมาะกับเล่นแห้งโฟมนี้เหมาะกับเล่นเปียก นะครับแต่ถามว่าเล่นแห้งได้ไหมตัวนี้ก็เล่นได้นะครับเล่นได้ดีด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นโฟมนุ่ม ตัวนี้นะครับเล่นเปียกได้ไหมก็พอได้นะครับแต่ว่าตอนแห้งเนี่ยคือเป็นจุดแข็ง ค่อนข้างมากเลยแล้วกันเรียกว่าเป็นจุดแข็งนะครับจุดแข็งค่อนข้างมากไม่ใช่โฟมแข็งมากแต่ว่า ก็คือเหมาะกับการเล่นแบบแห้งมากๆนะครับ สำหรับสองรุ่นนี้นะครับก็ Pulse Pro Blackout กับ Pulse Pro เอส แอล นะครับก็ เหมาะสำหรับผู้รักษาประตูที่ชอบถุงมือที่มีความ ผมว่ามัน simple มันไม่ค่อยจะ หวือหวาอะไรนะครับแล้วมันสวยนะครับมันดูไม่หวือหวา สวยงาม วัสดุดีนะครับแล้วโฟมก็คือเป็นโฟมในระดับดีนะครับเพราะว่าก็อย่างของ The One เนี่ยจริงๆแล้วก็มีผู้รักษาประตูในฝั่งของพรีเมียร์ลีกอังกฤษใส่แล้วนะครับแล้วก็เมื่อก่อนก็จะเป็น ฝั่ง Hull City ก็มีนะครับนิวคาสเซิลนะครับ ก็ตอนนี้กำลังกำลังผมว่าเขาเขาค่อนข้างตีตลาดในฝั่งอังกฤษค่อนข้างค่อนข้างสนุกเลยทีเดียวนะครับไซส์นะครับก็คือ เราสามารถใส่ตรงไซส์ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบนิ้วกลมตามปกติก็ตรงนี้ใส่ตรงไซส์ไปเลยส่วน เอส แอล เนี่ยสำหรับคนที่ไม่ชอบความกระชับที่มันมากแบบมากมากครับ ผมว่าขยับไปไซส์สิบขยับขยับไปหนึ่งไซส์ขออภัยผมใส่ไซส์เก้าผมใส่แล้วผมว่ามันกระชับมากแต่ผมชอบอยู่แล้วผมไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ใส่แล้วรู้สึกว่า มันมันแน่นไปนะครับไม่อยากให้มันแน่นมากๆนะครับก็ไปใส่ไซส์สิบแต่ก็ต้องระวังเรื่องของความยาวของนิ้ว นะครับมันก็จะยาวมากกว่าหน่อยนะครับ ราคานะครับสองตัวนี้เนี่ย ราคาจะเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับแล้วก็แล้วแต่ที่ว่าจะมีค่าส่งเท่าไหร่นะครับหรือว่าลองไปดูบน Lazada นะครับอาจจะมีค่าไม่มีค่าส่ง Shopee ค่าส่งไม่มีบ้างบางทีก็เริ่มต้นที่สี่สิบบาทนะครับก็จะอยู่ราคาประมาณแบบ ไม่เกิน หนึ่งพันเก้าร้อย รวมส่งนะครับประมาณนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่านะครับถ้าเมื่อเทียบกับวัสดุแล้วก็ ชิ้นงานคือโอเคมากนะครับผมถือว่าชอบนะครับแต่ไม่มีโอกาสได้เก็บไว้เพราะว่ามักจะหมดรถอย่างรวดเร็วนะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับเดี๋ยวยังไงลองติดต่อสอบถามได้นะครับลองมาดูได้แบรนด์นี้ผม ขอออกตัวเลยว่าผมก็ผมก็ดูแลอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ขายครับ <laughs> เนาะก็มาดูได้นะครับ แล้วก็ผมต้องเพิ่มเติมในส่วนของตัว เอส แอล เนี่ยนะครับเนื่องจากว่า นะครับ เวลาใส่แล้วเนี่ยมันมันมีโอกาสที่จะ เปื้อนสีสีจากสารเคมีครับบางทีแบบมันเคลือบมาอยู่แล้วซักครั้งแรกมาปุ๊บสีชมพูขึ้นนะครับหรือมีสีน้ำตาลน้ำตาลขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับก็ซักไปเรื่อยๆใช้ไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆจางลงไปลงไปเองนะครับก็ไม่มีปัญหาเป็นไงบ้างครับสำหรับ Pulse Pro Blackout นะครับกับ Pulse Pro SL นะครับสองตัวนี้หวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับหรือว่าสนใจกันนะครับยังไงก็สอบถามได้นะครับยินดีให้ข้อมูลนะครับแล้วก็ถ้าชอบยังไงก็กดไลค์นะครับ Subscribe ได้นะครับก็ขอบคุณมากที่ติดตามกันจนจบนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ